น่าอยู่มากเลยค่ะเจ๊
ปุ้ม ปุ้มจริงๆด้วยอ่ะฉันคิดถึงแกมากเลยปุ้มแกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คุณเป็นใครอะคะมากอดฉันทำไมเนี่ย
ก็ตีไงเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงบ้างปุ้มคิดถึงมากเลยปุ้ม
นี่ปล่อยฉันนะฉันไม่รู้จักคุณ
ไม่รู้จักอะไรตีตีการไงปุ้มฉันคิดถึงแกที่สุดเลยแกรู้ไหมเนี่ย
โอ๊ยนี่ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ๊ช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ๊
ตกใจหมดเลยอะไรของพวกแกเนี่ยฮะอะไร
ก็มันจะอะไรล่ะเจ๊คนมันอคติอ่ะ
นี่ฉันไม่ได้อคตินะ เจ๊ฉันเห็นกับตานะว่าเพื่อนเนี่ยมาหาไอ้ตีถึงที่เลยนอกจากนั้นนะหน้าตานะหน้าโหดๆตัวบึกๆหน้าตาเหมือนผู้พิทักษ์ชีพอะเจ๊
คือแกเนี่ยก็ตัดสินคนด้วยสายตาอันคับแคบของแก แล้วแกได้ยินไหมว่าเขาคุยอะไรกัน
ไม่ได้ยินอ่ะ
นี่ไงแล้วก็มโนเอาเอง
คุณสาครับ
ในบ้านเลยครับ
คุณสา
มีอะไรคะตี
ผมเห็นผีครับอยู่นั่น เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ
ใช่ที่ใส่ชุดคนงานก่อสร้างหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยใช่เลยใช่เลยฮะ
คุณสาไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวคุณสารออยู่ข้างนอกกับพี่ๆเขา ผมจะเข้าไปเอง
เสียเวลาตีซะนานเลยอ่ะขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วนี่เดี๋ยวตีไปไหนต่ออะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะไปตามหาตุ๊กตาหมีให้น้องผีที่ตายไปนะครับ
อะไรนะคะ
อ๋อ <laughs> คืออย่างที่ผมได้บอกคุณสาไปเมื่อกี้นะครับว่าผมเห็นผีใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็มีน้องผีคนหนึ่งเขาเป็นห่วงตุ๊กตาหมีของเขามากน้องผีก็เลยมาขอให้ผมช่วยตามหาตุ๊กตาหมีให้น้องเขานะครับ
งั้น ฉันขอไปด้วยได้ไหมคะ คือ ฉันอยากไปช่วยน้องผีตามหาตุ๊กตาหมีด้วยอะค่ะ